ก็สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็จะมาสอนลง mod เนาะแต่ผมบอกไว้อย่างหนึ่งคือตัวผมเองเนี่ย ไม่ค่อยได้เล่น mod นะครับ แต่ว่า ก็ พอที่จะแบบแนะนำได้นะครับ ว่ามันลงแบบไหนนะครับเนาะอ่ะทีนี้เนี่ย ต้อง ที่ผมเข้าใจเนี่ยคือ mod เนี่ยมันมี น่าจะมีหลายตัวนะครับ แต่ว่าตัวที่ผมใช้เนี่ย เป็นตัวนี้เนาะเป็น AIO เนาะมันก็คือชื่อเต็มมันชื่อAll in One นะครับ มันจะเป็นตัวแบบเอาไปลง mod เนาะ ก็ วิธีลงเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้นะครับ ด้านล่างเนาะ แล้วพอเข้ามาเนี่ย เราก็หาตัวนี้นะครับ เนาะไอ SS Steam อะไรเนี่ยนะครับเนาะแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ พอเราเข้ามาเนี่ย เราก็ โหลดไปนะครับ มันก็จะได้ไฟล์มาเนาะ พอเรา โหลดเนี่ยตัวไฟล์เนี่ย มันจะ มีตัว mod เข้าไปอยู่แล้วนะครับ บางตัวเนาะก็มันจะเป็น mod ไอ้พวกนี้นะครับเนาะที่มีด้านในนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเนาะ นี่นะครับ พอโหลดเสร็จเนาะเราก็ เข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็ เข้าไปที่ไฟล์เกมของเรานะครับเนาะ นี่นะครับ แล้วก็ คลิกขวาที่นี่เนาะ ถ้าเล่นใน Steam นะครับ ก็ตรง property นะครับเนาะอันที่3เนาะ แล้วก็ไออันนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับ มันจะเป็นไฟล์เกมของเรานะครับเนาะ พอเราเข้ามาเนี่ย เราก็ลากไอ้พวกนี้ นะครับ เข้าไปที่ไฟล์เกมของเราเลยนะครับ ลากเข้าไปเลยนะครับเนาะแต่ว่าอันนี้ผมลงไว้แล้วเนาะคือเดี๋ยวมันจะทับกันนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย มันก็จะมีรหัสนะครับเนาะรหัสก็อยู่ตรงนี้นะ ตอนแตกไฟล์นะครับเนาะ พอเราทำแบบนั้นเสร็จแล้วเนี่ย ดู มันก็จะมีไฟล์นั่นไฟล์นี่นะครับ เราก็มาดูที่ mod เนี่ยเนาะ มันก็จะมีไอ้พวกนี้นะครับ ที่มันมีเขาแถมมาให้นะครับเนาะที่ผมบอกเนาะตอนแรกนะครับ นี่นะครับ พอเราก็เข้ามาเช็คนะครับว่ามัน บางทีมันแบบว่า แบบนี้นะครับไอ้ mod ไอ้ตัวที่มันเอาเซ็นเซอร์ของ ไอ้น้องชายเราออกนะครับเนาะ น่าจะตัวนี้นะ เราก็ต้องแบบว่าเวลาเราลง mod เนี่ยเราก็ต้องเข้ามาดูนะครับว่ามัน ต้องลบอะไรก่อนหรือเปล่านี่นะครับเนาะเนี่ยอันนี้เขาก็บอกว่า มันควรจะมีไฟล์เดียวนะครับเนาะที่เราควรจะเลือกใช้นะครับ ก็คือ จริงๆมันจะมี2ไฟล์นะครับ ตัวที่แบบปกตินะครับ ที่เราแบบเพิ่งโหลดมาเนี่ย เราต้องการอันไหนเราก็ดูรูปเอานะครับ ว่าเราต้องการไฟล์ไหนนะครับ ว่ามันแบบ จะเอาแบบไหนนั่นแหละเราก็ลบอันที่เราไม่ต้องการเราก็ลบทิ้งไปเลยนะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทับกันนะครับ แบบอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ ประมาณนี้ก็คือ mod มันก็ตัวที่แบบว่าเอาไว้ลง mod เนี่ยมันก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย เราแบบ เอาอยากได้ mod อันอื่นเนี่ยเราไปหายังไงนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาเนาะ จริงไม่ต้องเลื่อนลงมาก็ได้นะครับกดตรงนี้นะครับเนาะไอ้ Google Doc Massive นี่นะครับ มันก็จะมี ไอ้ ที่เราให้เราโหลดนะครับเราก็กดไปเลยครับอันเนี้ยก็ มันก็จะเป็นเว็บอันนี้นั่นแหละครับนั่นแหละครับเนาะ แล้วเราจะโหลดยังไงนะครับ เราเข้ามาเนี่ยมันจะดูยากหน่อยนะครับ แต่ว่า เราดูตรงช่องตรงกลางนี่นะครับเนาะว่ามันจะเป็นชื่อแบบไอตัว mod นะครับ ว่ามันเป็นแบบอันไหนอันไหน แล้วก็ลิงก์โหลดเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับไอช่อง C นี่นะครับเนาะมันจะเป็นลิงก์โหลด นะครับแล้วก็เข้าไปเนาะเราสมมุติว่าเราจะโหลดอันเนี้ย แต่เราก็ดูตรงอันนี้ด้วยนะครับ ตรงที่มันไอช่อง D นะครับเนาะว่ามันแบบ สามารถใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าอันที่มันติ๊กถูกเนี่ยมันจะใช้ได้ไหมนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ลง mod เนาะ คือส่วนใหญ่เนี่ยไอที่ไอติ๊กถูกเนี่ยน่าจะใช้ได้นะครับ พอเราเข้ามาเสร็จเนี่ยมันก็เว็บมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับเนาะ กดโหลดเนี่ยกดตรงนี้นะครับ ปุ่มด้านล่างเนี่ย มันก็จะรอสักพักหนึ่งก็จะโหลดให้นะครับ น่าจะนะ ถ้ามันไม่ขึ้นก็ เอ้ยมันขึ้นแล้วนี่ นี่ครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะ ทีนี้วิธีลงนะครับ ก็ผมโหลดตัวนี้ไว้เนาะไอ้ Pink Vanilla Maid ไอ้เซตนี่นะครับ พอผมเข้าไปแล้วก็โหลดอันนี้เนาะมันก็จะเป็นไฟล์ zip นี่นะครับ พอเรา โหลดมาเสร็จเนี่ยเราก็ แตกไฟล์ไว้ก็ได้นะครับ หรือว่าแตกไฟล์นั่นแหละนะครับเนาะแล้วเราก็ ไฟล์มันน่าจะเป็นอันนี้มันน่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับเนาะแต่ว่ามัน เป็นคือมันในเครื่องเราแล้วภาษามันก็แบบแปลกประหลาดนะครับ เพราะว่า เครื่องผมไม่ได้ตั้งเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ พอเราโหลดเสร็จเนี่ย เราก็เข้ามาที่ไฟล์เกมของเรานะครับ แล้วก็ลาก ลงเข้าไปที่ไฟล์ mod นี่นะครับเนาะก่อนเปิดเกมนะครับ แล้วเนี่ยพอเราลากไปเสร็จนะครับเนาะ แล้วก็เปิดเกมขึ้นมานะครับ มันก็จะรันนั่นรันนี่นิดหน่อยนะครับเนาะ ตอนเริ่มนะครับ ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นตัวมอดเนาะ พอเราอะไรเสร็จเนี่ย มันจะเป็น มันก็จะตอนรันมันก็จะเป็นขึ้นหน้าแบบนี้นะครับเนาะก่อนที่ตัวเกมจะขึ้นเนาะพอเราเสร็จเนี่ยเราก็เข้ามาเช็คนะครับเนาะ นี่นะครับเป็นยัง มันก็จะเป็น ไอชุดพวกนี้เนาะที่ลงไว้เมื่อกี้นะครับเนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องมอดนะครับ อ่ะก็ ถึงตอนท้ายคลิปแล้วนะครับเนาะก็ เรื่อง มอดเนี่ยก็ ต้องไปลองกันเองนะครับเนาะเพราะว่าผมก็ ไม่ได้รู้มากขนาดนั้นนะครับเรื่องมอดเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ลงอะไรเยอะนะครับ ก็บางตัวก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับก็ต้องไปดูกันเองนะครับเนาะ ตัวมอดนะครับ ก็บางอันก็อาจจะมีวิธีลงแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้นะครับเนาะ ก็ต้องไปลอง ศึกษากันนะครับเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะลงแบบนั้นแหละนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะก็ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมเนาะ ก็อาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะครับแต่ว่าก็ มันก็ยังไม่นี่นะครับเนาะ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก็ขอบคุณมากครับ